สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเราในวันนี้ 2025 Honda Metropolitan เป็นสกูตเตอร์ที่มีสไตล์และประหยัดน้ำมัน ผสมผสานดีไซน์คลาสสิกเข้ากับความสะดวกสบายสมัยใหม่ เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวและประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนคนทำงานหรือใครก็ตามที่มองหาวิธีเดินทางที่สะดวกและสนุกไปกับการขับขี่ในเมือง Metropolitan รุ่นใหม่ล่าสุดนี้ยังคงรักษามาตรฐานของ Honda ในการนำเสนอรถสกูตเตอร์ที่มีคุณภาพสูงและใช้งานง่าย หนึ่งในจุดเด่นของ Honda Metropolitan 2025 คือดีไซน์ย้อนยุคที่ดูหรูหราและมีสไตล์ โครงสร้างตัวถังที่โค้งมนให้ความรู้สึกเรียบง่ายแต่ดูดี พร้อมสีสันใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาในปี 2025 ทำให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกสีที่เหมาะกับสไตล์ของตนเองได้ ด้านหน้ารถถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน พร้อมไฟหน้าและไฟท้ายที่ดูทันสมัย ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถเมื่อขับขี่บนท้องถนน Metropolitan ปี 2025 ใช้เครื่องยนต์ขนาด 49 ลูกบาศก์เซนติเมตรแบบ 4 จังหวะสูบเดี่ยวที่ให้การขับขี่ที่ราบรื่นและเงียบ มุ่งเน้นไปที่ความประหยัดน้ำมันสูงสุด ทำให้เป็นหนึ่งในสกูตเตอร์ที่คุ้มค่าที่สุดในตลาด ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น หรือการเดินทางระยะสั้น Metropolitan สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมลดการปล่อยไอเสีย ระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติ CVT ช่วยให้ขับขี่ได้ง่ายไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เหมาะสำหรับทั้งมือใหม่และผู้มีประสบการณ์ Honda ได้เพิ่มฟีเจอร์ที่เป็นประโยชน์มากมายเพื่อรองรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ช่องเก็บของใต้เบาะขนาดกว้างสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ หรือของใช้จำเป็นอื่น ๆ ได้อย่างสบายนอกจากนี้ยังมีตะขอแขวนของด้านหน้าสำหรับใส่ถุงช้อปปิ้งหรือกระเป๋าใบเล็ก ๆ ตัวรถมีขนาดกระทัดรัดทำให้จอดในที่แคบได้ง่าย และด้วยดีไซน์แบบก้าวขึ้นขี่ได้สะดวก Step Through Design จึงเหมาะกับทุกสไตล์การแต่งตัว ไม่ว่าจะเป็นชุดทำงานหรือชุดลำลอง ด้านความปลอดภัย Metropolitan 2025 มาพร้อมกับระบบเบรก CBS Combined Braking System ที่ช่วยกระจายแรงเบรกระหว่างล้อหน้าและล้อหลังเพื่อการหยุดรถที่สมดุลและมั่นคง ยางแบบ tubeless ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนแม้ในสภาพพื้นผิวเปียก โครงสร้างตัวรถที่เบาทำให้ควบคุมง่ายเมื่อขับขี่ในเมือง นอกจากนี้ยังมีไฟหน้าและไฟท้าย LED ที่สว่างชัดเจนเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่และทำให้ผู้ใช้ถนนคนอื่นสังเกตเห็นได้ง่ายขึ้น เทคโนโลยีก็มีบทบาทสำคัญในการเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ แผงหน้าปัดแบบดิจิทัลอนาล็อกแสดงข้อมูลที่ชัดเจนทั้งความเร็วระดับน้ำมันและข้อมูลการเดินทางระบบกุญแจแบบพิเศษที่มีฟังก์ชันป้องกันการโจรกรรมช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน รุ่นปี 2025 อาจมาพร้อมพอร์ต USB สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือทำให้การเดินทางสะดวกยิ่งขึ้นเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมืองยุคใหม่ ด้านความสบาย Metropolitan 2025 ได้รับการออกแบบให้รองรับการขับขี่ในระยะยาว เบาะนั่งที่หนานุ่มให้การรองรับที่ดีเยี่ยม ทั้งสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร การจัดวางแฮนด์จับให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ช่วยให้ท่านั่งขับขี่เป็นธรรมชาติ ลดอาการเมื่อยล้าระหว่างทางระบบกันสะเทือนที่ปรับปรุงใหม่ช่วยดูดซับแรงกระแทกจากพื้นถนน ทำให้การขับขี่ราบรื่นแม้เจอกับพื้นผิวที่ไม่เรียบ Honda Metropolitan 2025 เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ต้องการยานพาหนะที่มีความคุ้มค่าคล่องตัวและมีสไตล์ผสมผสานดีไซน์คลาสสิกเข้ากับฟีเจอร์ที่ทันสมัยและความน่าเชื่อถือระดับตำนานของ Honda ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนคนทำงานในเมือง หรือผู้ที่มองหาทางเลือกการเดินทางที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Metropolitan ตอบโจทย์ทุกความต้องการขององค์การขับขี่ในชีวิตประจำวัน